ความพยายามโน้มน้าวให้อิสราเอลจำกัดวงในการโต้กลับอิหร่านดูเหมือนจะไม่เป็นผลนะครับหลังจากนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูแห่งอิสราเอลเมินเสียงทัดทานของบรรดาชาติตะวันตกนำโดยสหรัฐขณะที่พื้นที่บริเวณพรมแดนระหว่างอิสราเอลกับเลบานอนตอนนี้ยังรุนแรงตึงเครียดอย่างต่อเนื่องหลังจากอิสราเอลกับกลุ่มเฮสบอลเลาะห์ปะทะกันทางอากาศอย่างดุเดือดกัน กลุ่มเฮสบอลเลาะห์ในเลบานอนเผยภาพการยิงขีปนาวุธนำวิถีและโดรนโจมตีศูนย์บัญชาการลาดตระเวนทางตอนเหนือของอิสราเอล โดยกองทัพอิสราเอลระบุว่าการโจมตีในครั้งนี้ทำให้ทหาร สิบสี่ นายได้รับบาดเจ็บนะครับในจำนวนนี้มีอาการสาหัสอย่างน้อย หก นาย ขณะที่เครื่องบินขับไล่ของกองทัพอิสราเอลก็โจมตีทางอากาศถล่มฐานทัพของเฮสบอลเลาะห์ เป็นการโจมตีระบบโครงสร้างพื้นฐานของกองกำลังติดอาวุธครับ อิสราเอลกับเฮสบอลเลาะห์ปะทะกันอย่างดุเดือดตลอด หก เดือนที่ผ่านมานะครับถือเป็นการเผชิญหน้ากันครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สิบหก ปีนับตั้งแต่ทั้งสองฝ่ายทำสงครามร่วมกันเมื่อปี สองพันหก ครับ ขณะที่เบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลได้หารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศสหราชอาณาจักรและรัฐมนตรีต่างประเทศเยอรมนี โดยผู้นำอิสราเอลก็ขอบคุณมิตรประเทศที่สนับสนุนอิสราเอลในทุกรูปแบบพร้อมทั้งแสดงจุดยืนในการทำทุกวิถีทางเพื่อป้องกันตนเอง
Thank you. אני בא עכשיו מפגישות עם שרי החוץ של בריטניה וגרמניה. אמש שוחחתי עם ראש ממשלת בריטניה רישי סונאק. בקרוב אני גם אשוחח עם מנהיגים נוספים. אני מודה לידידינו על תמיכתם בהגנת ישראל, ואני אומר את זה גם תמיכה במילים וגם תמיכה במעשים. יש להם גם כל מיני הצעות ועצות, אני מעריך את זה, אבל אני רוצה להבהיר שאת ההחלטות שלנו אנחנו נקבל בעצמנו. ומדינת ישראל תעשה כל מה שצריך כדי להגן על עצמה.
การประกาศจุดยืนชัดเจนของนายกรัฐมนตรีอิสราเอลในครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางการจับตามองถึงการเปิดฉากโจมตีโต้กลับอิหร่านนะครับ ทางด้านผู้นำของสหภาพยุโรปได้ร่วมประชุมที่กรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียมครับเป็นการประชุมครั้งแรกหลังจากอิหร่านโจมตีล้างแค้นอิสราเอลเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยที่ประชุมได้ข้อสรุปว่าจะยกระดับการคว่ำบาตรอิหร่านให้แข็งกร้าวมากขึ้นนอกจากนี้ก็ยังมีข้อเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้ความอดทนอดกลั้นละเว้นการกระทำที่อาจจะเพิ่มความตึงเครียดในภูมิภาคตะวันออกกลาง โดยสหภาพยุโรปจะพุ่งเป้าไปยังผู้ผลิตโดรนและขีปนาวุธของอิหร่านหลังจากการคว่ำบาตรก่อนหน้านี้เป็นการลงโทษการส่งโดรนให้แก่รัสเซียครับ แม้ว่าอิสราเอลจะยังตกลงกันไม่ได้เกี่ยวกับแนวทางในการโต้กลับอิหร่าน แต่ว่าวิธีหนึ่งที่กำลังสร้างความกังวลไปทั่วโลกก็คือการโจมตีโครงการนิวเคลียร์นะครับคุณผู้ชม นับตั้งแต่ปี สองพันสิบ เป็นต้นมาโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านตกเป็นเป้าหมายการโจมตีมาหลายระลอกด้วยกันทั้งการพุ่งเป้าโจมตีสถานที่โดยตรง และการลอบสังหารนักวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้ครับเรามาทำความรู้จักโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านให้มากขึ้นนะครับ อิหร่านเนี่ยแจ้งข้อมูลต่อทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ อี เอ ว่ามีสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับโครงการวิจัยนิวเคลียร์ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แห่ง โดยแผนที่จาก Global Security องค์กรอิสระของสหรัฐได้รวบรวมเอาไว้บางส่วนครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีทั้งเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์สำหรับวิจัย เหมืองยูเรเนียม ศูนย์วิจัยนิวเคลียร์ของกองทัพและพลเรือน โดยศูนย์วิจัยนิวเคลียร์พาชินของกองทัพอิหร่านที่ตั้งอยู่ใกล้กับกรุงเตหะราน มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธของอิหร่านอย่างมากนะครับ ขณะที่ศูนย์วิจัยฟอร์โดและศูนย์วิจัยนาทานส์ก็เป็นศูนย์วิจัยที่ยากต่อการโจมตี เนื่องจากพื้นที่บางส่วนอยู่ใต้ดิน แล้วก็มีระบบต่อต้านอากาศยานรัดกุมอย่างมาก ความกังวลเกี่ยวกับการพุ่งเป้าโจมตีโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านสะท้อนให้เห็นผ่านท่าทีของราฟาเอล กรอสซีผู้อำนวยการใหญ่ของ ไอ เอ อี เอ ครับ
Are you concerned that the, some of the targets might be uh, nuclear facilities in Iran, especially that I A E A inspectors are on the ground, if you still can, and if you can confirm that, actually?
Well, of course, uh, um, we are always concerned about this, this possibility. What I can tell you is that um, uh, our inspectors uh, in Iran were informed by the Iranian government that on the uh, yesterday, uh, all the uh, nuclear facilities that we are uh, inspecting every day would remain closed uh, on security considerations.
ถ้าอิสราเอลเลือกใช้วิธีโจมตีโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านเพื่อตอบโต้กลับ ก็น่าจะเติมเชื้อไฟให้สถานการณ์ความขัดแย้งมันทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ และลูฟฮันซ่าสายการบินสัญชาติเยอรมันวันนี้ก็ออกมาประกาศขยายเวลาระงับเที่ยวบินขาเข้าและขาออกไปยังกรุงเตหะรานของอิหร่านและกรุงเบรุตของเลบานอน คำสั่งของลูฟฮันซ่ามีผลบังคับใช้ไปจนถึงช่วงปลายเดือนเมษายนนี้ และประกาศด้วยนะครับว่าเครื่องบินของสายการบินจะหลีกเลี่ยงการใช้น่านฟ้าของอิหร่านด้วย